อีกข่าวหนึ่งก็ทุเรียนสองร้อยกิโลเหมือนกันคุณผู้ชมคะแต่ว่าโดนขโมยไปแล้วที่โดนขโมยเนี่ยคือไปทั้งคันรถเลยนะเจ้าของรถเนี่ยเขาจอดรถทิ้งเอาไว้ข้างหลังเนี่ยมีทุเรียนแล้วก็เสียบกุญแจคาไว้ไอ้เจ้าคนร้ายเนี่ยก็เลยขับรถไปพร้อมกับทุเรียนแถมระหว่างทางแกะทุเรียนกินไปด้วย สุดท้ายโดนจับเพราะน้ำมันหมดแล้วไม่หนียืนเฝ้ารถเพราะเสียดายของที่ขโมยมา โอ้ดูเรื่องราวของเจ้าคนนี้นะคะสุดท้ายก็โดนจับไปค่ะ เนี่ยรถที่ถูกขโมยไปนะคะ เขาบอกว่าแกะรอยตามเส้นทางกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าขับรถมุ่งหน้าไปที่ตำบลหัวกุญแจอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีตอนตีหนึ่งครึ่ง คนในโลกออนไลน์เขาเห็นคลิปเห็นภาพเขาก็ส่งต่อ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 กันจนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถที่จะจับกุมตัวได้ ตอนตีหนึ่งครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะหลังจากได้รับทราบข่าวเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็แกะรอยเส้นทางแล้วก็ปิดเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะขับผ่านไป ไปได้ตรงพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะพร้อมกับผู้ก่อเหตุยืนอยู่ข้างรถ ถามว่าทำไมไม่หนีไปเนี่ย
ครับ
บอกเสียดายพี่ผมเอามาแล้วอ่ะ
เอาเหรอ
<laughs> รถก็เอามา
อืม
ทุเรียนก็เอามาแต่ตอนแรกตั้งใจจะขับไปเรื่อยๆขับไปไกลๆขับไปแบบไม่มีทิศมีทางเลยอ่ะ ปรากฏว่าน้ำมันหมดทำอะไรไม่ถูก
อืม
ก็เลยจอดรอจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาจับนี่แหละค่ะอ่ะฟังเสียงเขาหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วสตาร์ทติดเลย
ติดเลยครับ
แล้วขับแล้วขับจากนี้ไปตรง เส้นทางไหนหลบหนีไป
เอ่อเส้นทาง ไปทางบ่อวินเลยครับเลี้ยวไปทางเอ่อโลตัส
หลังจากขโมยไปแล้วเอาทุเรียนไปกินกี่ลูก
แค่สองลูกครับแต่นอกนั้นผมไม่รู้ว่าใครหยิบไปบ้างเพราะผมจอดไว้ข้างทาง
อืม
เออนี่กินทุเรียนเข้าไปสองลูกด้วยนะ
หิว
ด้วยความหิวและอยากกิน
แล้วเอออยากกินมานานปกติทุเรียนแพงไง
โอ
อืม
เอ้อก็สิทธิศักดิ์เหลือดีนะคะในคนนี้ผู้ต้องหา
ครับ
ส่วนเจ้าของรถกระบะแล้วก็เจ้าของทุเรียนสองร้อยกิโลกรัมเนี่ยเขาบอกว่า รถกระบะคันนี้เพิ่งจะซื้อมานะคะเอาออกมาใช้เฉพาะหน้าทุเรียนเท่านั้นคือเอามาเปิดท้ายขายวันเกิดเหตุก็จอดจอดรถเอาไว้ซึ่งข้างหลังรถมีทุเรียนอยู่สองร้อยกิโลกรัมรวมๆมูลค่าก็สัก สองหมื่นห้าพัน บาทจอดตรงถนนราษฎรอุทิศเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงแล้วก็ไปพักผ่อนอยู่ในบ้านซึ่งอยู่แถวๆที่จอดรถนั่นแหละ พอตอนเช้าก็เตรียมจะเปิดแผงขายทุเรียนเปิดท้ายอ่ะแต่ว่ารถหายไปแล้วเลยไปแจ้งความจนกระทั่งตำรวจจับตัวได้แล้วก็ได้ทุเรียนคืนมา แต่หายไปสองลูก
อืม
อืม
อืมนั่นแหละค่ะ
ลงท้องคนร้ายไปแล้วสองลูก
ลงท้องมาแล้ว
อ่ะ
ครับ